We are NOOB.
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ ธรรมดา
สถานการณ์มันธรรมดา แต่จริงๆนะฉันอยากรู้แคมป์ไฟอันนั้นคืออะไร
ไปทำไม
นี่คือสิ่งที่หายากที่สุด เพราะฉะนั้นมันควรอยู่ แถวๆไหน บนเรดาร์ไหมล่ะ
แล้วเราจะหยิบยังไง ฉันว่านะเราสร้างทางเข้าไหม
นี่ไงนาย มันอยู่บนนี้
เราสร้างไหมนายเป็นกำแพงล้อมรอบตรงเนี้ยเพราะเรามีไม้เยอะแล้วแล้วทางเข้าเดียวคือหนาม
ก็จริง
เอาไหม
ก็ดีนะ เอาเลยไหมล่ะ
ช่วยกันสร้างเลยนะ
คราฟมาเลยนาย
เพราะว่าเราไม่ขาดแคลนแล้วอะไม้
โอ้ นายคราฟอยู่คนเดียวเลยฉันกำลัง
เออ
กดซื้อเลยค่ะสร้างต่อ
<laughs> เอ้ย
ชนเผ่ามาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ใช่ไหมวันนี้ตอนคืนหรือเปล่า
ใช่ วันนี้ตอนกลางคืน เดี๋ยวไปตัดต้นใหญ่ก็ได้
หมดแล้ว
โอ้
มันใหญ่ได้แค่กำแพงเดียวนะ
ก็เยอะอะนะ ต้นใหญ่ได้กำแพงหนึ่ง ก็คุ้มอยู่แหละที่ตัดอะแต่ฉันได้ นาย แต่ยังไงก็ดีอยู่ดีอะเพราะอะไรรู้ไหมนาย
นายมาช่วยเก็บไม้หน่อยแล้วนายครับกำแพงเลย
แป๊บนึงก็คือ หิว กินก่อน แต่ฉันช่วยตัดไม้นะที่ใครปลูกไว้ก็ไม่รู้
ช่วยหน่อยนาย แล้วเดี๋ยวถึง99วันเราก็จะไปผจญภัยไปแคมป์ไฟอันนั้นยอมเสี่ยงตาย
ใช่ เพราะว่าไงเราก็จะจบคลิปไปแล้วอะเนาะประดาตอนนั้น
นายไปเอาไม้มาเร็ว
มันได้ไม้แล้วนะ12 อัน
ที่ฉันตัดต้นใหญ่ไว้อะฉันตัดไปเยอะแล้วนายไปเอาไม้ที่ฉันตัดไว้สิ
เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนนะอยู่ไหน เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โห ช่วยกันช่วยกัน โหพอแล้วมั้งเนี่ย ไม่พอไม่พอ แค่นี้ไม่พอ ไม้อีกเยอะเลยอ่ะ ขาดไม้อีกต้นหนึ่งตรงนี้ประดาว เดี๋ยวเก็บรอบต่อไปก็ได้แล้ว
ช่วยแล้วฉันไม่มีกระสุนอะไรเลย
แล้วของไฮเทคเลยเหรอเนี่ย
นายต้องเป็นคนปกป้องฉันนะ
มาครับ ประดาฉันรู้แล้ว เราจะทำอะไร เหยียบหัวคนเทรดขึ้นมาบนรั้วด้านบนประดาว ก่อนคนเทรดจะหาย
ระวังคน ระวังตัวยิงด้วย
เว้ยนายนี่มันก็จะครบอะนะ ชนคนนี้หายไปแล้วแต่ยังมีต้นเล็กๆ
อีกประมาณ7 กำแพงอ่ะ
ต้นเล็กๆขึ้นได้อยู่
ฉันขึ้นกระโดดเหยียบเต็นท์ขึ้นได้ล่อพวกตัวลูกตุ้มอ่ะให้เข้ากับดักรัวๆส่วนนายฆ่าตัวระยะไกลฉันฆ่าตัวระยะใกล้โอเค
โอเค
ฉันจะล่อพวกมันให้เข้ากับดักเยอะๆ
อุ๊ยฉันตก
ตัวยิงมาแล้วตัวลูกตุ้มก็มาแล้วเข้ามามันเข้ากับดักมาแล้วทีนึงฉันหิวซวยแล้วฉันวิ่งไม่ได้ฉันกินเนื้อก่อน
มันฆ่าไปหลายตัวแล้ว เฮ้ย เลือดมันแทบไม่ลดเลยอ่ะ
ต้องเป็นของต้องเป็นเหล็กอะเหลือแค่ตัวระยะใกล้แล้ว
ช่วย ฉันขอกิน นี่สักนิดนึง
เอ้ยระยะไกลแล้ว
หลบซ้ายขวาก่อน ฉันเลือดจะหมดมากๆนะ ฉันโดดหลบเดี๋ยวฉันโดดหลบ
เรียบร้อย
โอเคสร้อยคอเรามีเท่าไหร่เนี่ย3โอ้4
โอ้โหฉันขอคราฟซุปก่อนหิวพอฉันกินปุ๊บฉันจำศีลปั๊บ
ฉันก็หิวนะ รู้สึกว่าถ้าเลิกเรดาร์อีกรอบมันจะสแกนทั้งหมดหรือเปล่าอะ เพราะว่าการมันเขียนว่าการสแกนทั้งหมดสำเร็จสมบูรณ์แล้ว
ก็สำเร็จแล้วไงนายพอมีไม้อีกอันหนึ่งไหมฉันว่าเดี๋ยวฉันจะคราฟเตียงอีกอันมันจะได้ไปเร็วขึ้นตอนนี้เพิ่มทีละเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เพิ่มทีละ5
อุ้ยเยอะแล้วนี่เฮ้ยตรงนี้มีไม้อยู่ตัดก่อน
อุ้ยฉันหิวมากไม่เจอเนื้อเลยอ่ะจะแดดเท้าก็ตายเนี่ยเอาบานเดชไปทำได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้หิวขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่นายนี่คือระดับของเจ้าสีเขียวนะเพราะมันหายากมากมันเลยมาอยู่บนแผนที่
ฉันตัดต้นไม้ใหญ่อยู่
แต่ฉันขอกินข้าวก่อน
กับดักเราน้อยเกินเราต้องหากับดักเยอะกว่านี้ต้องไปหาหีบเหลืองเยอะกว่านี้หน้าที่นาย
ไม่รู้อันนี้นั่น
นายไปหาหีบเหลืองซะ
เดี๋ยวฉันเก็บไม้แล้วสร้างเองนายเดี๋ยวฉันเก็บไม้แล้วเข้า
เดี๋ยวฉันสร้างเองนายนายสร้างไม่ตรง
ไม่เดี๋ยวฉันเก็บไม้ไงนาย
ได้มา3 อันนายไปหาไม้อีก4 อันตัดธรรมดาไป
แต่ธรรมดาก็ได้ประมาณ5 อันหรือ3 อันได้3 อันอีกนิดนึงอ่ะตรงนี้รับรองว่าตอนนี้แทบจะนี่คือการสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของเราเลย
นายมันคือตัวอะไรอ่ะนายข้างๆนายอ่ะตัวเทศเหรอ
ฮะ คนเทรดอ๋อตัวนี้ฉันจะเทรดเฟอร์นิเจอร์มันได้
มืด
ฉันเอาเฟอร์นิเจอร์จากมันมาแล้ว
มืดอ่ะ
กำลังวิ่งไปอยู่นายได้อีกอันอ่ะคราฟได้อีกอันหนึ่งน้อยเพราะว่าฉันนี่
ใช่วันนี้80แล้ว
ปะเราใกล้99อ่ะใกล้100 วันแล้ว
เราเอา 1,000 วันไปเลยไหม
ไป ไม่เอานายไม่เอาไม่เอา นานเกินไปแล้ว
โอเค
แค่นี้นี่เล่น1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงได้แล้วเนี่ยน้องนาย
ใกล้แล้วนายกำแพงอีก2 อันมั้งแล้วเด็กมันออกมานอกฐานแล้วอ่ะ <laughs> นายมาดูดิ
เหรอ ไม่นายไฟเรามันอยู่ด้านนอกได้ด้วยอะไรไงนาย
มันอยู่ได้นิดนึงเพราะว่าเราสามารถออกมาได้แล้วก็เข้าไปได้
ไม่มีอาหาร ถ้าไม่มีอาหารแล้วนี่จะวิ่งออกมากินยังไงเนี่ย
นั่นแหละจุดอ่อนเราอาหารไม่มี
ตอนแรกก็มีเยอะนะฉันหิวมากแค่ไม่เจอตัวกระต่ายเลยแถวนี้เลย
นั่นไงเต็มเลย
โอ้โหอยู่ดีก็เจอแต่ก็มีข้อดีอะไรอีกหนึ่งอย่างนะฆ่าชนเผ่าแล้วแบบเอามาบังได้เหมือนกัน
โอ้ยกวางมาตกใจหมด สปอตไลท์ฉันเกือบตายแล้วอ่ะฉันใช้ med kit ก่อนฉันฮิวแล้ว
เรียบร้อย
ฉันตกใจเลยอยู่ดีกวางก็โผล่มา
เคยตกใจบ่อยมากเลยนะ
ฉันเผลอกดเอ้ยฉันทำกินกินก่อนอ้าวโดนแย่ง
อุ้ยดาไม่ฉันกินเลยนะฉันไม่ได้กิน
งงง <laughs> ฉันเก็บใส่กระเป๋าไปแท็กติกมาทำซุปแปรมันเท่ากัน
กวางหิว พวกนี้กวางหิวโอ้ย
ไม่กลัวแล้ว
ใกล้แล้วนะใกล้จะ100 วันแล้วใกล้จะสิ้นสุดคลิปนี้แล้ว
หิวเป็น100 ครั้งคลิปนี้
ใช่
มีการตายครั้งหนึ่งปกติไม่ค่อยเล่นจริงจัง
นายตัดต้นใหญ่ข้างๆหนึ่งนี้หน่อยใช่ปกติไม่เล่นจริงจังแหละถ้าเล่นจริงจังนะเกิดสิ่งนี้อ่ะนะนาย
มันค้ามาอีกอัน
ใกล้แล้วนาย อีกอันเดียวใช่ไหม
เลื่อยนี่มันดีจริงๆ
ฉันเก็บมา5 อันแล้วเรียบร้อยอันสุดท้าย วางเลย เรียบ ขาดอีกอัน <laughs> ขาดอีกอัน
56 วิเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่ากวางโมโหอยู่ จำศีลต่อ
ปาดาวคิดว่าอันสร้างที่เก็บน้ำตกจากไม้อะที่ทำให้ไม้ไม่เปียกไปวางกำแพงอุดตรงนั้นเลยดีไหม
ตรงนั้นชนเผ่ามันกระโดดข้ามได้นั้นเคยเห็น
หรอ
ใช่
เออใช่ใช่ใช่ลืมไป
มีเด็กอยู่ข้างนอกเราสามารถเดินเลาะข้างนอกได้ข้างนอกก็ปลูกต้นไม้อีกชั้นแล้วจะปลูกต้นไม้ตรงที่มันเป็น
ปาดาวปลูกต้นไม้ตรงรูนี่เลย
ไม่จะปลูกต้นไม้ตรงที่มันเป็นหนามระดับเป็นไม้อะเพราะหนามไม้มันไม่แข็งแกร่งแล้วก็ตรงรูปลูกต้นไม้อันหนึ่ง
ฉันต้องการหิวมากตอนนี้ฉันต้องการ บางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นเจ้านี่เจ้ากระต่ายมาให้ฉันฆ่าจะดีๆเอ้ยวันนี้กวางหิวนี่ใช่ไหม
ใช่
นายนี่เราทำแคมป์ไฟ ระดับ6เต็มตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยนายจำได้ไหม
จำได้ไบโอไงที่ช่วยทำให้มันเยอะขนาดเนี้ย
ต้องขอบคุณท่านไบโอมาก
ฉันปลูกต้นไม้แล้วอ่ะทีนี้ก็รอโต
ปลูกต้นไม้โตเร็วใครเห็นผลทันใจว่าใส่เสื้อ We are NOOB
<laughs> เราไม่ใช่กบเลี่ยนหลามนะที่ก๊อปปี้ มันปลูกต้นไม้ตรงไม้อ่ะเพราะว่ามัน damage เบา
เออปลูกไว้ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
จะกั้นแล้วใช่ไหม
โอ้
ฉันหิว
พรุ่งนี้เดี๋ยวไปหาพรุ่งนี้ไปตัดไม้ไม่ต้องหากำแพงแล้วเพราะเดี๋ยวต้นไม้โตเราก็ต้องไปตัดต้นไม้ไปคราฟฟาร์มอันเนี้ยเป็น100อัน90วันแล้ววู้ฮู้
เดี๋ยวเราไปดู cutscene 99 วันกันเอานาย
ใช่
แต่จริงๆผมรู้นะว่า cutscene อะไรแต่เราจะไม่บอกเอานาย
ใช่พรุ่งนี้โจรบุก
โจ ชนเผ่ากวาง
ฉันหิวตอนที่ฉันอยู่ไกลจากบ้านว่ะหิมะตกอีก
เดี๋ยวฆ่านี่แล้วเดี๋ยวทำกับข้าวฉันความหิวได้อยู่นายกลับมาบ้านเลยมีกับข้าวสุดอร่อย
กำลังเดินกลับบ้านแบบช้า
ป้าดาวนายมาดูสิ่งนี้สิ เรามีทางเข้าบ้านใหม่แบบใหม่นะนายวันนี้นะ เนี่ยทะลุเข้ามาผ่านต้นไม้ได้เลยสิ่งเอาอันยาวนานใกล้จะจบลงแล้วใช่ไหมป้าดาวแต่ว่าเรายังไม่ได้คราฟไอ้คบเพลิงนะมันจะทำให้วงไฟแล้วกว้างขึ้นนะนาย
ๆเหรองั้นฉันค้ามานะ
ใช่ตามใจนายเลยแล้ววางตรงไหนก็ได้ที่อยู่ในไฟเราให้มันสวยๆอ่ะตรงไหน
ค้ามาสองอัน
วงเรากว้างขึ้นแล้ว ประมาณตรงนี้อ่ะนาย
กว้างขึ้นนิดหน่อย ฉันวางอีกอันไปแล้วอะ
นายสูงสุดประมาณตรงนี้นี่ตรงนี้
รู้ได้ไงอะ
ฉัน เมื่องั้นหิมะมันก็โดน เปลี่ยนสีท้องฟ้าไปสูงสุดประมาณตรงนี้อีกนิดเดียว
ฉันไม่มีกระสุนฉันลืมไปชนเผ่าบุกแล้ว
ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้เรานะกว่าเราจะมาถึงวันนี้ได้อะนี่มันนานมากเลยนะน้องนาย
ใช่ล่อมันเข้ากับดักนะอย่าลืมตัวยิงนายจัดการมันฉันไม่มีกระสุน
ตอนวันนี้กวางไม่มีประโยชน์หรอกป้าดาว
ใช่เราไม่ได้ออกไปไหนแล้ว
เพราะว่ากวางใช่ชนเผ่าอะไรอย่างเดียวนั่นแหละนายฉันให้เอาไปเผื่อไว้
ฉันมี medkit
ได้ ฉันก็มี
อ้าวหาย
นี่ใช้ไปแล้วมา
อยู่ดีมันก็หายไปฉันไม่ได้กดเลย
ลูกตุ้มเหมือนเดิมนั่นแหละลูกตุ้มสูงสุดมานั่งรอโจรกับป้าดาว ชิลจริงๆวันนี้
ล่อมันเข้ากับดักนะกวางมา
มาแล้วป้าดาว
ยังไงมันก็ยิงเราไม่ได้ตัวยิงอะนอกจากเข้ากับดักอ่ะเห็นไหม จุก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 
ล่อมันเข้ากับดักรัวๆนายโอ้โหแต่เลือดต้องลดเยอะมากเลยเนี่ย
ตัวยิงนี่แหละ
ตีเลย เข้ามากลับเข้ามา นายตายหนึ่งมันหิวซะด้วย นิดเดียวนิดเดียว
ฉันไม่มีกระสุนนะตัวยิงมันฉันฆ่ามันไม่ได้ฉันเกือบตายแล้วอะ
นายเหลือแต่ตัวยิงแล้วหลบซ้ายหลบขวา
ฉันไม่มีกระสุน ฉันสู้ไม่ได้
มันจะตายแล้วเนี่ยนายมันเหลือเรียบร้อย
ไม่ได้มันยังไม่หมดมั้ง
มันน่าต้องมีตัวสักจุด
นี่อะตรงป้ายมีลูกตุ้มอยู่
ทุกลูก ทุกครั้ง
ระวังอะตรงนี้มันตีฉันไม่ได้
มันไม่สนฉันจะตีแบบนี้เลย นายเอาสร้อยไปเดี๋ยวฉันหยิบมันเข้าไปฉันเอาศพ มันเข้าไป
สร้อยมี5 อันนะ
ไม่ได้ใช้เลยฉันหิวจะตาย หิวถึงขั้นเลือดลดกินก่อนกินฟักทองโอ้ยโอเคกินฟักทองแล้วโอเคเกือบตาย
กินด้วย
กินแล้วเมื่อกี้ฉันหิวความหิวหลอดหมดอะให้กินแล้วโชคดี
95
อีกวันเดียว
โอเคคนเทรดมาไม่ช่วยเด็กแล้วเดี๋ยวไปเสี่ยงตายอีก
ใช่